สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nam is happy อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้มาทำวิดีโออีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะว่าวันนี้วิดีโอหัวข้อที่เราจะมาทำเนี่ยก็คือจะเป็นการเปิดกรุกระเป๋านะคะ ก็ทำวิดีโอเปิดกรุกระเป๋ามาหลายเวอร์ชันแล้วแหละ แต่ว่ามันก็ยังไม่ครบสักทีนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่มีกระเป๋าเยอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะมาทำต่อโดยที่วันนี้กระเป๋าที่จะมามาเปิดกรุเนี่ยก็คือจะมีอยู่ทั้งหมด หก ใบด้วยกันนะคะ ก็คือจะเป็นยี่ห้อ Michael Kors Tory Burch นะคะ แล้วก็ Longchamp ค่ะ ก็ไปดูใบแรกกันก่อนเลยนะคะ ก็ใบแรกก็คือจะเป็นใบนี้นะคะเออเป็นยี่ห้อ Michael Kors นะคะ ใบนี้เนี่ยเออเป็นใบแรกเลยนะคะ ของกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าเออแบรนด์เนมนะคะ ใบแรกเลยที่ที่ซื้อมานะคะ ก็ซื้อมาจากอเมริกานะคะ ตอนนั้นที่ไปซื้อเนี่ยคือไปซื้อมาจากพวกที่ outlet อะค่ะที่ที่เอากระเป๋าเอ่อมาขายในราคาที่ถูกกว่าปกตินะคะใบนี้เนี่ยคือเป็นใบแรกที่ตัดสินใจซื้อมาแล้วก็รู้สึกว่าชอบมากชอบจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ สาเหตุที่ชอบเนี่ยคือเป็นเพราะว่าถ้าเกิดดูที่หนังมันนะคะก็คือหนังมันเป็นตัวที่หนังนิ่มมากๆมากๆเลยนะคะ เป็นแบบเม็ดๆนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสีขาวแล้วก็ใช้มานานมากๆแบบหูน่าจะแบบเป็นใบที่นานมากที่สุดก็คือเพราะเป็นใบแรกเนาะน่าจะสักเจ็ดปีได้ ก็ยังเป็นแบบคุณภาพดูดีอยู่เลยนะคะเอ่อลักษณะของมันเนี่ยก็คือว่าเป็นกระเป๋าถือแบบสะพายไหล่ได้นะคะ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็คือจะมีช่องใหญ่อยู่ช่องหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ ก็คือจะเป็นช่องนี้หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะมีอีกสองอันนะคะ ซึ่งทั้งทั้งสองอันนี้ก็คือสามารถเปิดได้ทั้งคู่เลยนะคะ แต่จริงๆเราก็ไม่เคยใส่อะไรลงไปในสองช่องนี้นะ <laughs> เพราะว่าถ้าใส่แล้วคงลืมนะคะ ส่วนข้างหลังนะคะก็คือจะมีช่องนี้หนึ่งช่อง ซึ่งช่องนี้เนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์มากเลยเวลาที่ใส่มือถือนะคะ แล้วก็ข้างในนะคะก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ คือมีสองช่องนี้ แล้วก็มีช่องซิปหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็มีช่องข้างล่างซิปอีกสองช่อง เห็นไหมโอเคค่ะ ก็ใบนี้เนี่ยเอ่อเป็นใบที่ทำให้เราหันมาชอบกระเป๋าเอ่อแบรนด์เนมเลยนะคะ เพราะว่าเอ่อจากรู้สึกว่าจากจำนวนเงินที่ลงทุนไปเนี่ยมันรู้สึกคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าผ่านไประยะเวลานานมากๆแล้ว เจ็ด ปีแล้วเนี่ยมันก็ยังอยู่คู่กับเรา แล้วก็ทุกครั้งที่หยิบขึ้นมาใช้เนี่ยก็รู้สึกแบบเอ้ยชอบมากๆนะคะ รู้สึกว่ามันคุณภาพดีนะคะ ใบนี้ทนมากๆนะคะ ก็คือว่าเอาไปโดนฝนโดนอะไรทุกๆอย่างเคยโดนส้มตำหกใส่ด้วยทั้งถาดเลยนะคะ ก็เอาน้ำเช็ดเช็ดเช็ดล้างๆเนี่ยก็ออกมาคุณภาพแบบโอเคไม่มีริ้วรอยอะไรนะคะ ถึงแม้ว่ามันเป็นสีขาวเนี่ยก็ไม่เคยโดนสีอะไรตกใส่ด้วย ก็ทำให้มาชอบยี่ห้อ Michael Kors มากๆเลย เพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นยี่ห้อที่แบบคุ้มค่าคุ้มราคาที่จ่ายไปนะคะสำหรับคนที่ชอบกระเป๋าโค้ชเนาะก็ Michael Kors ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่คิดว่าโอเคมากๆ เพราะว่ามีขายที่ประเทศไทยราคาขายเนี่ยก็ไม่ค่อยต่างกับอเมริกาเท่าไหร่มีลดบ่อยๆด้วย แล้วก็สามารถซื้อที่ King Power ได้ด้วยนะคะ ก็ไปลองดูกันได้ พอหลังจากได้ใบนั้นมานะคะ ก็ได้ใบที่สองนะคะ ก็คือจะเป็นใบนี้ นะคะ ใบนี้เนี่ยเป็นกระเป๋า Michael Kors ที่ซื้อมาจากอเมริกาเหมือนกันนะคะ ชื่อรุ่น Hamilton นะคะ ใบนี้เนี่ยก็คือเป็นใบที่ชอบมากๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็ซื้อผ่านมาได้หลายปีมากๆแล้วเนี่ยรุ่นนี้ก็ยังเป็นรุ่นคลาสสิกที่ณตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังขายอยู่ คือในเว็บไซต์เขาในร้านเขาก็ยังขายอยู่แบบเป็นรุ่นยอดฮิตของเขานะคะ ก็คือทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยกระเป๋ายี่ห้อนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราซื้อไปแล้วครั้งหนึ่งผ่านไปอีกหลายๆปีเนี่ยมันก็คือยังอยู่ในอยู่ในแฟชั่นอยู่นะคะ ไม่ตกรุ่นไป ซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยเวลาที่เราซื้อกระเป๋าโค้ชเนี่ย พอใช้ไปสักพักนึงบางทีมันก็แอบตกรุ่นแบบรุ่นเราก็ <laughs> เออไม่ได้วางขายแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งกระเป๋า Michael Kors ส่วนใหญ่ที่ซื้อเนี่ยเออไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ ก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างคลาสสิก ใบนี้เนี่ยสาเหตุที่ชอบมากๆเลยคือเพราะว่าหนังมันเนี่ยเป็นหนังที่นิ่มมากนะคะ ก็คือเหมือนเหมือนทุกใบรู้สึกว่าหนัง Michael Kors แบบชอบนะคะ แต่ว่าใบนี้เนี่ยพิเศษก็คือว่าพอวางปุ๊บเนี่ยมันจะหนังนิ่มแบบยวบลงไปเลยนะคะ ซึ่ง กระเป๋าที่มีและหนังดีขนาดนี้เนี่ยก็คือจะเป็น Balenciaga นะคะ ซึ่งราคาต่างกับ Michael Kors แบบหลายเท่ามากๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยราคาที่คุ้มที่จ่ายไปเนี่ยก็ได้ เออได้ความคุ้มค่ากลับมานะคะ อันนี้ก็คือเป็นรุ่น Hamilton นะคะ ข้างหน้าก็คือจะมีตัวล็อกนะคะ มีสายอันนี้ซึ่งห้อยหลังได้ เอ้ยห้อยไหล่ได้นะคะ แล้วก็มีสายยาวไว้ห้อยแบบยาวๆด้วยนะคะ ด้านหลังก็คือจะเป็นแบบนี้ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ พอเปิดเข้ามาก็คือจะมีช่องใหญ่ๆอยู่หนึ่งช่องนะคะ มีซิป นะคะ แล้วก็มีกระเป๋าเล็ก นะคะ มีทั้งสองฝั่งเลย เห็นไหม มีทั้งสองฝั่งเลย ซึ่งข้อดีของกระเป๋า Michael Kors เนี่ยก็ เป็นกระเป๋าที่ฟังก์ชันข้างในเนี่ยรู้สึกว่าใช้งานง่าย มีช่องค่อนข้างเยอะนะคะ เมื่อเทียบกับกระเป๋าแบบอื่น ใบนี้เนี่ยเคยเอาไปญี่ปุ่นด้วยนะคะ แล้วก็เอาไปแบบสมบุกสมบัน เก้า วันกลับมาก็ไม่มีริ้วรอยอะไรนะคะ เคยเอาไปฝ่าฝนหลายรอบ เวลาที่กระเป๋าโดนฝนเนี่ยก็เช็ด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 แล้วก็เอาไดร์เป่าผมเป่านะคะ มันก็ไม่มีริ้วรอยอะไรก็ รู้สึกว่าโอ๊ยคุ้มค่ารักมากนะคะ เอ่อใบต่อไปนะคะ เป็นใบล่าสุดของ Michael Kors นะคะ ที่เพิ่งซื้อมานะคะ ซึ่งใบนี้เนี่ยซื้อที่ประเทศไทยนะคะ ก็คือจะเป็นใบนี้นะคะเอ่อใบนี้เนี่ยหนังจะต่างจากตัวอื่นนะคะ ก็คือจะเป็นหนัง Saffiano นะคะ ก็คือเป็นหนังแบบเขาเรียกว่า เอ่อลักษณะเป็นคล้ายๆกับเหมือน Prada Saffiano อะค่ะ ซึ่งใบนี้ซื้อที่ประเทศไทย แต่ว่าวิธีการซื้อคือไม่ได้ไปซื้อที่ร้านนะคะ ก็คือให้เขาหิ้วมาจากเมืองนอก ซึ่งตอนนั้นเนี่ยบวกค่าหิ้วจ่ายค่าหิ้วไปประมาณพันกว่าบาทอะค่ะ แล้วก็เออมาเทียบราคาที่ประเทศไทยเนี่ยก็รู้สึกว่าราคาไม่ได้ต่างกันมาก <laughs> ดังนั้นเนี่ยอนาคตก็คงจะซื้อที่ประเทศไทยน่าจะดีกว่านะคะ ใบนี้เป็นรุ่น Jet Set นะคะ ก็คือเอ่อลักษณะก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างก็คือจะเป็นแบบนี้เป็นคล้ายๆกับ tote bag นี่ด้านหลังนะคะ ข้างในนะคะก็คือจะมีลักษณะ เอ่อมีสองช่องใหญ่นะคะ มีซิปอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็มีช่องซิปแล้วก็สองช่องนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้มีอีกสองช่อง ก็คือลักษณะของกระเป๋า Michael Kors ก็เป็นกระเป๋าที่เหมาะกับการไปเที่ยวเนาะ เพราะว่ามันมีช่องค่อนข้างเยอะที่ทำให้เราแบบใส่ของนู่นนี่ได้อย่างเป็นระเบียบนะคะ ใบนี้ถ้าเกิดใครดู Top ไฟว์ Favorite Handbag นะคะ ก็คือใบนี้ติดหนึ่งในนั้นด้วยนะคะ คือเป็นกระเป๋าลูกรักอีกใบหนึ่งนะคะ โอเค ก็ยี่ห้อ Michael Kors ตอนนี้ก็คือมีอยู่ สาม ใบนะคะ คราวนี้เราไปอีกยี่ห้อหนึ่งบ้างนะคะ คือเป็นยี่ห้อ Tory Burch นะคะ Tory Burch เนี่ยมีอยู่ใบเดียวนะคะ คือจะเป็นใบนี้นะคะ เป็น Tory Burch Clutch นะคะ รุ่น Signature นะคะ อันนี้เนี่ยก็คือเอ่อ Tory Burch Clutch เนี่ยก็คือค่อนข้างฮิตมากเหมือนกันเนาะ ที่ฮิตมากๆจะมีอยู่ สอง รุ่น รุ่นหนึ่งก็คือจะเป็นลักษณะแบบเอ่อโลโก้มันจะเป็นหนังนะคะ แล้วก็เคลือบสีทองตรงขอบๆนะคะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเนี่ยคือจะเป็นโลโก้เป็นสีทองทั้งอันเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันค่อนข้างเอ่อดูแบบเรียบร้อยกว่านะคะ แล้วก็เหมือนแบบใช้ได้หลากหลายโอกาสมากกว่า ใบนี้เนี่ยเออใช้บ่อยมากๆเวลาไปงานแต่งนะคะ หรือว่างานที่ต้องใช้คลัชนะคะ ก็เรียกว่าถ้าจะมีอยู่ใบเดียวก็เข้ากับทุกโอกาสทุกสถานที่เลยนะคะ เปิดเข้ามาข้างในนะคะ คือจะมีซิปหนึ่งซิปนะคะ แล้วก็มีช่องหนึ่งช่องข้างในมีซิปหนึ่งซิป แล้วก็ตรงนี้เป็นโลโก้นะคะ หนังของมันดีมากๆ <laughs> คือ คืออาจจะพูดคำว่าหนังดีมากๆหลายรอบ แต่คือทุกใบที่เราคัดเลือกมาคือเราชอบกระเป๋าหนังตรงที่เหมือนเวลาจับแล้วอะ texture มันให้ความรู้สึกที่ดีและคงทนนะคะ ดังนั้นกระเป๋าที่เลือกมาทุกอันก็คือจะต้องผ่านใน criteria ข้อนี้ก่อนนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็คือจะมีสายให้ด้วยนะคะ สายเป็นสายยาวนะคะ ก็ เวลาใช้นะคะก็คือสามารถเสียบสายตรงตรงนี้ได้นะคะเดี๋ยวเสียบค่ะ
โอเคค่ะให้ดู
ก็คือสายมันจะเป็นสายยาวอย่างนี้นะคะ ก็เออสะพายข้างก็ได้นะคะ หรือว่าสะพาย cross body ก็ได้ ถ้าสะพาย cross body เนี่ยมันก็จะพอดีนะคะ แล้วก็มันเราสามารถทำอีกแบบหนึ่งได้ด้วยก็คือเอ่อ กลับสายไว้ข้างในนะคะ อย่างนี้นะคะ มันก็จะกลายเป็นสะพายแบบสั้นๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยใบนี้ก็คือสะพายได้หลากหลายแบบมาก ทั้งเป็นคลัชทั้งสะพายข้างนะคะ ทั้งสะพายแบบสายสั้น แล้วก็สะพายเอ่อไขว้เป็น cross body ด้วยนะคะ ก็คือเป็นใบที่รักมากๆใบหนึ่งเหมือนกัน ข้อเสียก็คือเพราะว่ามันเป็นคลัชเนาะ มันก็เลยใส่ของได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าสำหรับสถานการณ์ที่เราต้องใช้คลัชเนี่ยก็คือใบนี้เนี่ยก็ชอบมากๆนะคะ Tory Burch มีอยู่ใบเดียวนะคะ จริงๆก็แอบอยากได้อีกเหมือนกันเนาะ เพราะว่าจากการที่ไปดูเอ่อไปดูสาขา Tory Burch ที่ที่พารากอนนะคะ ก็คือมีอีกหลายใบเลยที่อยากได้ อันนึงที่อยากได้ก็คือเป็นอันที่เป็น tote คล้ายๆรุ่น Neverfull อะค่ะ ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อดีหรือเปล่า ซึ่งจากการที่ไปดูราคามาเนี่ย Tory Burch ที่เมืองไทยเนี่ยราคาใช้ได้เลยนะเมื่อเทียบกับที่ต่างประเทศ เพราะว่า ราคาไม่ได้ต่างกันมาก แล้วที่เมืองไทยก็มีลดบ่อยๆด้วยอะค่ะ ก็ลองไปดูกันได้ ก็ไม่รู้ว่าต่อไปเราจะมีกระเป๋าใหม่ๆมาให้ดูกันอีกหรือเปล่านะคะ โอเค ใบสุดท้ายนะคะเอ่อที่เอามาโชว์ในวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นใบนี้นะคะตรึง นะคะ ก็คือ Longchamp นะคะที่ทุกคน คุ้นเคยกันนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นไซส์รู้สึกไซส์กลางไซส์ M นะคะ แล้วก็เป็นรุ่นหูยาวนะคะ Longchamp ก็เปิดออกมานะคะ ทุกคนคงคุ้นเคยกันอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกัน ข้างในมีของอยู่ นะคะ ก็คือเป็นคล้ายๆกับ เอ่อเป็นหลุมดำมืดนะคะ <laughs> ข้างในนะคะ แล้วก็มีมีช่องเล็กๆ ตรงนี้อยู่ช่องหนึ่งนะคะ แต่ว่าช่องนี้เอาจริงๆมันก็ใส่อะไรไม่ได้หรอก เพราะว่ามันตื้นมากนะคะ Longchamp เนี่ยทุกคนคงรู้จักกันอยู่แล้วแหละ แต่ว่าคุ้มไหมกับการซื้อคุ้มมากๆนะ เพราะว่ามันเป็นกระเป๋าที่ราคาไม่แพงมากด้วยสำหรับคนที่เพิ่งอยากจะซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ แต่ว่าเป็นอะไรที่ทนทานมากๆนะคะ คือใช้แบบใช้มานานมากใช้ไปเมื่อก่อนตอนสมัยเรียนอยู่มหาลัยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ใช้ใบนี้ไปเรียนอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ใส่แล็ปท็อปใส่หนังสือเรียนซึ่งหนักมากๆ แต่จนถึงบัดนี้ผ่านมาหลายปีมากๆแล้วเราจบมานานมากๆแล้วเนี่ย ก็ยังคุณภาพดีแบบไม่มีริ้วรอยอะไรนะคะ ตรงมุมเนี่ยอาจจะแบบมีมีเขาเรียกอะไรมีรอยถลอกนิดหน่อย แต่ว่าก็ยังไม่ทะลุนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็กันน้ำได้ด้วยดังนั้นเวลาเราไปเที่ยวไปทะเลหรืออะไรเนี่ยที่อยากได้กระเป๋าเบาๆ และโดนน้ำไม่เสียเนี่ยก็คือใบนี้เนี่ยสามารถใช้ได้บ่อยมากนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะกระเป๋า หก ใบที่มีนะคะ ยี่ห้อเอ่อ Tory Burch นะคะ Michael Kors แล้วก็ Longchamp นะคะ ก็เป็นกระเป๋าที่ชอบทุกใบนะคะ ก็รู้สึกดีใจที่ <laughs> ได้มาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ ต่อไปนะคะก็คือเรายังมีกระเป๋าหลายใบอยู่ใน collection ที่อยากจะเอามารีวิวให้ดูเพราะเรามีกระเป๋าเยอะมากนะคะ ก็ยังมียี่ห้อ Kate Spade นะคะ มียี่ห้อ Marc Jacobs นะคะ แล้วก็เออเป็นพวก Luxury Brand ทั้งหลายนะคะ แล้วก็เป็นกระเป๋าธรรมดาธรรมดาที่มีวางขายทั่วๆไปด้วย ก็ถ้าเกิดใครชอบกระเป๋านะคะ ก็กด subscribe แล้วก็ติดตามกันได้นะคะ จะพยายามทำบ่อยๆ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย